สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 กรกฎาคม คุณได้ 9 คทาส่วนเขาได้ Judgment กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะคุณจะใช้ประสบการณ์เก่าๆ ในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แฟนคุณได้ Judgment กลับหัววันนี้ไพ่เขาไม่ค่อยดีต้องเจอกับสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นในที่ทำงานนะคะ ในชีวิตทั่วไปหรือว่าถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าเขาเนี่ยไม่พอใจบางอย่างนะคะ ในตัวคุณหรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์อยู่ ดังนั้นมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยจากันนะคะ จะได้หาทางออกร่วมกันได้ อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่ New Love นะคะ ซึ่งก็หมายถึงการให้โอกาสกันใหม่ การ renew ความสัมพันธ์นะ ต่อให้มีปัญหาหนักแค่ไหนเนี่ย คุยกันเคลียร์กันได้แน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีไพ่ขอพรด้วยค่ะ Ask Your Angels นะคะ วันนี้อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะ คนโสดสนิทนะคะ อยากให้พักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ พลังงานเราเนี่ยกำแพงในใจก็สูง แล้วก็คนที่จะเข้ามาก็ยังไม่ได้มีความจริงจังจริงใจด้วย อยากให้รอเจอรักใหม่ที่ดีกว่านี้ดีกว่านะคะ